สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆสั่งว่านดักแด้เรามานะครับ นี่นะครับว่านดักแด้ดูหัวก็จะเล็กๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นว่านโบราณนะครับ สำหรับทนเขี้ยวทนงาอะไรพวกนี้กันเขี้ยวกันงานะครับไม่ใช่ทนนะกันเขี้ยวกันงานะครับ แล้วก็อยู่ในสูตรตำราครูบาอาจารย์ในหลายฉบับเนาะนะครับ ลักษณะของต้นนะครับก็จะเป็นสีม่วงแดงอย่างนี้นะครับเพื่อนๆชัดไหม หลังใบนะครับเพื่อนๆนี่ฮะม่วงแดงอย่างนี้นะ นี่นะครับมีเขียวปนมะก็เป็นใบเนาะหน้าใบนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมีเส้นสีแดงกระจายไปนะครับต้นเล็กๆนะครับต้นจะไม่โตไปกว่านี้หัวก็จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้นะครับเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆสั่งสามหัวนะครับ สามหัวแต่ว่าเรา ลูกอะไรติดไปก็ติดไปฮะเนาะก็ได้ไปประมาณสี่ต้นเนี่ยนะครับ อันนี้ส่งทางไกล